เจ้าสวยนะ
หลังจากที่มิตสึริได้พบกับชายหนุ่มชาวนาคนนั้น มิตสึริก็เอาแต่พร่ำพรรณนาอยู่หน้ากระจกทุกคืนวัน เธอกำลังตกหลุมรักเขาคนนั้น โนรินากาฮาระ เจ้าสวยนะ
ข้าคือ เจ้าว่าข้าสวยหรือไม่ อะไรนะเจ้าคะ
แต่แล้ว ฝันหวานของหญิงสาวก็มีอันต้องจบลง เมื่อเย็นวันหนึ่ง โยชิทากะบิดาของเธอได้มาแจ้งข่าวแก่เธอว่า เธอจะต้องถูกส่งตัวไปเป็นอนุภรรยาของลูกชายท่านไดเมียว ก็เพื่อความมั่นคงของตระกูลเรา เมื่อเจ้าไปอยู่ที่นู่นแล้ว เจ้าจงวางตัวเองให้ดี อย่าทำเรื่องอะไรที่มันจะทำให้ตระกูลของเราต้องเสื่อมเสียเป็นอันขาด
เจ้าค่ะ